สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊นุชจะพามาดูบรรยากาศนาตีนภูฝนลินจ้า นาตีนภูฝนลินจ้ะพี่น้องวันนี้ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นุชไง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามเจ๊นุชไงนะคะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศฝนลินนาตีนภูจ้า ฝนตกแดดพี่น้อง บรรยากาศฝนลินนาตีนภู ฝนตกแดดจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องบรรยากาศดีมากจ้า บรรยากาศฝนลิน นาตีนภูจ้า สวัสดียามบ่ายนะคะ ท้องทุ่งนาเขียวขจีแล้วค่ะ ข้าวมันจะถอกออกแล้วพี่น้อง ข้าวมันยืดโตจ้ะพี่น้อง ข้าวมันยืดเลยทำให้สูง สูงกว่าเดิมอีกเยอะเลยค่ะ ตะกี้ต้นเตี้ยๆนะพี่น้องเนาะ สิย่างเลาะไฮ่นากะย้านพี่น้อง ฟ้าร้องหึมๆอยู่พี่น้องเอ้ยย้าน ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาในเถียงนี่เราพี่น้องเนาะ ย้านฟ้าเหลื่อมฟ้าดังจ้ะ ฟ้าร้องฟ้าดังในเจนุชกลัวแท้เด้พี่น้อง สระน้ำติดเถียงจ้า อันนี้สระน้ำติดเถียงจ้า เกี่ยวข้าวแรกก็สิสูบปลาพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จก็สูบปลา ปูนพี่น้อง พูนน่ะ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วจ้า ฝนสิตกหนักอยู่เด้อ มืดครึ้มขนาดนี้นะพี่น้อง สิออกไปเลาะนากะย้านพี่น้อง ฝนบ่คือท่มมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งจักหน่อยก่อน ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาแต่ไกลให้พี่น้องดูนะจ๊ะเนาะ วิวสวยๆ นาตีนภูจ้ะ ข้าวเนี่ยมันจะออกรวงนะยิ่งงามเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งงามยิ่งเขียว หญ้าก็มีหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าข้าวมันยืดโต ข้าวมันยืดโต มันถอกออกรวงแล้วมันก็ หญ้าก็บ่ค่อยเห็นเนาะ แนวข้าวมันสูง หญ้าก็มีหลายอยู่เด้จ้ะ หากข้าวมันสูงมันก็เลยท่วมหญ้าจักหน่อยแหน่ มันก็เลยดูง่ายสบายตาหน่อย หญ้าก็มีหลายอยู่แต่ว่าข้าวมันยืดตัวสูง ท่วมหญ้านิดนึง ฟ้าร้องฟ้าดังพี่น้อง ย่านไทได้เจนุชนะ ฟ้าร้องฟ้าดังเนี่ยวิ่งหนีตายเลยเด้ ต้องเข้าโฮมก่อนจ้ะ ทุกวันนี้อันตรายเนาะ ข่าวเยอะแยะจ้ะ ฟ้าผ่า ฟ้าหยังน่ะเนาะ เฮาก็ย้านกันไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง อย่าดุอย่ามันหลาย เจ้าก่อนพ่อใหญ่แตน ย้านเด้ ฟ้าดังนี่ เจนุชน่ะบ่ได้เด้ แล่นตายโลดพี่น้อง ซ่อมทางน้ำใกล้เถียงนี่นะจ้ะ ออกไปไกลบ่ได้ย่านฟ้าเหลื่อมพี่น้อง ฟ้าดัง สัญญาณหมดฝนแล้วเด้อพี่น้องนี่เนาะ สัญญาณจะหมดฝนแล้ว ลมพัดวอยๆแล้วนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไอ้ลมพัดลงใต้นี่ฝนสิหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนใกล้จะหมดแล้วสัญญาณว่าจังสั้นพี่น้อง ดูพี่น้อง ลมพัดใบข้าวเด้อ เย็นสบายจ้า เย็นสบายนาตีนภู ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องดูจ้ะ